สิเป็นหน้าตาตำค่ะเนาะพี่น้องตำข้าวปุ้นเนาะใส่หอยเชอรี่ใส่ แตงกวา นั่นก็สิเป็น เขตพี่น้องเป็นผักที่เขาจะกิน มันนี่ก็มีสำนีแหละเนาะพี่น้อง จะกินพี่น้องคิดอยากก็เลยกินเนาะมันนี่ก็พ้นก็ตกแหละเนาะ ตกบ่แห้ง
เป็ดมันก็บ่กินข้าวเปลือกว่ะ
ตกบ่แห้งเนาะตกพออันดินลายแหละมาเด้อพี่น้องกินนำกันมาเนี่ย
คำเดียวกับบ่เบิดบ่กิน
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามากินเนาะพี่น้องตำขนมจีนพี่น้องตำขนมจีนใส่หัวหอยเชอรี่เนาะ นี่ ตำบักร้ายหนึ่งแบบจานบักใหญ่หนึ่ง ก็มีหมกเขียดโบราณขนมมาเนาะก็สิพามากินข้าวแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบลมเย็นขนาดหลังจากที่ฝนตกเนาะ ข้าวกระติบหนึ่งพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกแล้ว ก็บ่แห้งดอก พอให้ขี้ดินชุ่มเนาะ มาเด้อน้องแพ้วมาเด้อมาเด้อไผก็ได้มันบ่อยากบ่ได้ตำยำแรงเนาะ ไปกินตะเฮงเลย ตำ ขนมเส้น เพื่อ บรรยากาศดีเลยพี่น้องมันยุ่งใหญ่นะเบิ่งซิวน่ะจำหน่อยอยู่ มุกแค่น้อย โอ้โหจีนเบิร์ดบอล เข้า ตำใส่โหระพาเนาะหอมๆเลย หมักแตงก็เอาเก็บมาตนาอะไรนี่นะ หอยเชอรี่ก่อน ตอนเพิ่นมาแต่บ้านแต่ดนแล้วเนาะต้มใส่ตู้ไว้ ช่องเทมือผ่านมาฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มุกเขียดน้อย มุกเขียดพี่น้อง มุกเขียดน้อย อื้อหือ เออค่ะ เขาผ่อนเขาไปกินเนาะ มันพี่น้ำ กินผู้เดียวดูลงแพ้ว
ฮะ
เด้อ
เออ หนาวกินกระเหลี่ยม เอาบ่วงมาละ
เรื่องนี้มันเต็มกล่อง
เข้าบ่ได้สบายดีจ้าพาลู มากินนั่นน้ำแม่ กินกับบ่ห้องกัน
ห้องก็ได้เถื่อเลย
มานอนนะ
นอนบ่ได้เงินก็ว่าแน่
นอนบ่ได้ยินนะ บ่ได้
มั่วคือ
นี่ วะ
เอาปากเขาไม่ใส่รถ ของ คือข้าวกันกำลังพอกิน
แล้ว
ครับบ่ โอเพชรไปได้
ธรรมดา
มุกเจ็ดน้อย
มื้ออื่นบ่ได้เข้าโรงเรียน เอาหมวกนี้
ความชื่อแฟนบอมาอื่น
อ๋อคือแต่มันคือเป็นผู้จังเข้า ตักง่ายใช่ไหม
บอบ่วงแล้วเนี่ย ม่วนแล้ว
อ๋อ มีว่าตกบาทเนี่ย ก็ที่ไหนก็ว่าที่มาให้แล้ว เออเนี่ยก็จะไปถ่าตัวเด็กบ้านค่ะ อาจารย์ก็นั่งห้อง
พระเจ้า เป็นจานนอนรับฟันดีทำอากาศดีดี
ดี มือใดเขาก็นอนรับกูมือ
อร่อยเรากินข้าวติดเนี่ยเบิดอยู่ มันเกินนะ
ประมาณคน
มันเป็นน้อยแซ่บ
มาเด้อสะพาน
เอาไม่ไผ่
อือหือ อันนี้จะเป็นหน่วยเลยเด้อ
อืม
อยากกิน
เอาเลย
ซีมดูคำหนึ่ง
อืม เดี๋ยวนะ อืม
ใช่ปะ
ที่เขาห่มเงินหน่อยแล้ว
ไปอยู่ไปนอน
ผมใจ
ถึงจะเฮิมนะบ่
บ่มีกบดีกูบ่ได้ว่า
ลมแห้งมันค่ะ พายุบ่ มีแต่ลมบ่มีฝน
เมื่อวานนั้นยังว่าฮ้อนอยู่เลย
เมื่อวานนี่ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนโพดหนาวก็หนาวโพด
เออ
กินมาแพ้วขปุ่นนะ
กิน เอามาอุ่นเนี่ย มาเหมือน
ไปเอาออกมาไปแถว
เย็นเย็น
ไม่ว่าจะคือเขาห่มไปอาบน้ำ
มื่อนี้
ลื่นแห้งเลยกว่ามันก็เลื่อนเลย
มื่อนี้บ่ส่งดอก
ก้อนเมฆกำลังไหลมาฝนกำลังตกตอนนี้
แซ่บ
ใช่ป่ะ ขึ้นอยู่กับคนพายแค่
กินตำหุ่ง กินกะเพราอ่างแห้ง
ฟังเนาะ มันกินข้าว
อ้าวตก
อืม เรื่องมันอยู่สจ้าแล้ว ม่วนในสดใช้รถเอาปากเขามาใกล้ๆรถ
มาจัดการกันจ้ะ
เอาม่วนแล้วก็เอาปากไปรถ เสียวพี่น้อง เป็นเช่นกับบุญน้องแพรวดีจ้า
อย่าแล้ว
กินแล้วไปอาบน้ำ
เรากินให้ก่อน
นอน
แค่เลย มีพลังได้เว้ยนี่ค่ะ
นี่แหละ
พลังตึงๆ เบิ่งคือตกแหงก็แหง หมกกันนะ กินเลยแล้ว โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับก่อนเด้อพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งให้แน่พี่เด้อพี่น้องเพื่อจะพลาดคลิปใหม่จากช่องเฮาเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย